กลุ่มอาหารอะไรบ้างครับที่สามารถทำให้กลุ่มไม่ดีนั้นเจริญเติบโต อันแรกสุดเลยนะครับก็คือพวกไขมันสูงครับ อาหารที่มีไขมันสูงเช่นอาหาร junk food แบบตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลายคนอาจจะชอบสเต็กถูกไหมครับ แล้วก็อาจจะเป็น medium rare medium rare อาจจะแล้วแต่นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ พวกแฮมเบอร์เกอร์นะครับหรือว่าเป็นพวกที่อาหารที่เป็นแบบมีเนื้อสัตว์มาก โดยเฉพาะยิ่งคือเนื้อแดงนะฮะแล้วก็มีไขมันสูงนะในรูปแบบต่างๆ กลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทำให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เนี่ยนะครับ มันจะเจริญเติบโตในลักษณะที่ไปในทางที่ไม่ดีเนี่ยเยอะนะฮะมีงานศึกษาแล้วก็มีงานวิจัยนะครับที่ support นะครับแล้วก็สนับสนุนว่าผู้ที่รับประทานกลุ่มของอาหารเหล่านี้เยอะก็จะไปมีผลทำให้เกิดเรื่องของการสะสมไขมัน เรื่องของการอักเสบ เรื่องของความอ้วน แล้วก็ตลอดจนเรื่องของการเกิดเบาหวาน แล้วก็โรคอื่นๆที่เป็นพวก NCD เนี่ยตามมานะครับอันเกิดเนื่องจากตัวที่เป็นจุลินทรีย์ในลำไส้ที่มีการผิดเพี้ยนไป นอกจากนี้แล้วมีอะไรอีกนะครับ คือคนที่ชอบรับประทานผู้ที่เป็น high sugar ครับผู้ที่เป็นน้ำตาลทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะยิ่งครับก็คือน้ำตาลที่เป็น fructose corn syrup ครับและส่วนของน้ำตาลของ fructose corn syrup เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอันตรายนะครับ กลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะไปเป็นอาหารสำหรับตัวของกลุ่มเชื้อครับที่ไม่ดี แล้วก็ทำให้กลุ่มเชื้อที่ไม่ดีเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโต แล้วก็สามารถที่ทำให้เกิดการดูดซึมตัวของน้ำตาลเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น แล้วเข้าไปสร้างเป็นตัวของการมีไขมันสะสมอยู่ที่ตับนะฮะดังนั้นเนี่ยกลุ่มของที่เป็น fructose corn syrup ค่อนข้างจะไปทำลายตัวที่เป็นลักษณะของความสมดุลของไขมันแล้วก็น้ำตาลที่มีอยู่ในร่างกายนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับในกลุ่มของอาหารเนี่ยมีอะไรอีกนะครับ กลุ่มอาหารที่ทำให้เราเกิดการแพ้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ในทัศนะของทางด้าน anti aging เนี่ยอาจจะมีทัศนะของการที่เรารับประทานอาหารในการดูแลเรื่องของสุขภาพลำไส้ที่อาจจะต่างจากทัศนะของโภชนาการปกติในบางมุมนะฮะหนึ่งในมุมที่มีความต่างเลยก็คือว่าในทาง anti aging เนี่ยเราเชื่อว่ากลุ่มของพวกนมทั้งหลายนะฮะที่ไม่ใช่เป็น นมจากสปีชีส์เดียวกันเนี่ยมันจะเป็นนมที่เราไม่ค่อยเหมาะกับการที่จะดื่มหรือว่าเอามาใช้ในการรับประทานนะครับ ซึ่งนมโดยเฉพาะยิ่งคือนมวัวเนี่ยมันจะมีกลุ่มของโปรตีนที่ทำให้เกิดเรื่องของการแพ้อยู่มาก เวลาที่เราได้รับตัวของนมที่ทำให้เกิดการแพ้เนี่ยแล้วมีโปรตีนที่กลุ่มทำให้เกิดการแพ้อยู่มากในร่างกายของเราเนี่ยมันทำให้ตัวของลำไส้ของเรานั้นเกิดการอักเสบ นอกจากนี้แล้วนะครับเวลาที่เกิดการอักเสบแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวของสภาพแวดล้อมที่อยู่ในลำไส้เนี่ยเกิดการบิดเบี้ยวและไม่สามารถที่จะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งคือกลุ่มที่ดีเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้ แล้วก็สามารถควบคุมจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเนี่ยได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจอเรื่องของอาหารแพ้เหล่านี้ครับที่ทำให้เราเกิดอาการแพ้เกิดการอักเสบเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะเลี่ยงนะครับสำหรับคนที่ต้องการดูแลเรื่องของสุขภาพ นอกจากนี้แล้วมีอะไรอีกนะครับท่านไหนที่อาจจะรู้สึกว่าการเข้าโรงพยาบาลนั้นง่าย แล้วก็รู้สึกว่าการที่เรา ไปหาหมอแล้วก็ได้รับยากลับมาเพื่อที่จะรักษาโรคเนี่ยมันง่ายมากเลยนะฮะแล้วก็กินยาเข้าไปทราบไหมครับว่าการที่เรากินยาโดยที่เราไม่ได้แคร์ความรู้สึกของจุลินทรีย์ในลำไส้เลยเนี่ยมันทำให้เขาน้อยใจอย่างมากนะครับแล้วเขาก็พากันตายไปซะส่วนใหญ่โดยเฉพาะยิ่งคือกลุ่มของยาที่เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับปัจจุบันนี้นะครับเรามีภาวะของการที่ได้รับยาฆ่าเชื้อทางอ้อมเกินแล้วก็ทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องของการดื้อยาสุดท้ายอีกส่วนหนึ่งเลยก็คือว่าก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาเราพบว่ามีงานศึกษาที่ชัดเจนด้วยเช่นเดียวกันนะครับในเด็กที่อายุน้อยๆนะครับตั้งแต่ประมาณขวบหนึ่งนะครับจนถึงประมาณ5ขวบนะครับเราพบว่าหลังจากที่เด็กกลุ่มนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับตัวของยาฆ่าเชื้อแล้วติดต่อกันในระยะเวลาที่นานๆเนี่ยเขาโตขึ้นมาเนี่ยหลังจากอายุ7ขวบแล้วเนี่ยปรากฏว่าค่าดัชนีมวลกายหรือว่า BMI ของเขาเนี่ยจะสูงกว่าเด็กโดยทั่วไปที่ไม่ได้รับประทานตัวของ ยาฆ่าเชื้ออย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มของยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับที่เราอาจจะหาง่ายเวลาที่เราไปซื้อตามร้านขายยาก็ดีหรือว่าเราไปหาหมอเวลาที่เรามีเป็นหวัดเนี่ยเราก็หากินได้ง่ายนะครับ มันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงต่อการที่เกิดปัญหาเรื่องของความไม่สมดุลของจุลินทรีย์แล้วเกิดปัญหาสุขภาพตามมา นอกจากนี้แล้วการที่เราได้รับสิ่งปนเปื้อนนะครับที่เป็นยาฆ่าเชื้อที่มาจากตัวของอาหารด้วยเนี่ย นะอาจจะมาจากตัวของเนื้อสัตว์ก็ดีหรือว่ามาจากตัวที่เป็นแหล่งต่างๆก็ดีนะครับที่เรากินเนี่ยมันเป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้เรามีโอกาสเกิดปัญหาเรื่องของความไม่สมดุลของจุลินทรีย์เหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้คุยทั้งหมดเดี๋ยวเราค่อยๆต่อในอีก EP นี้ต่อไปนะครับแต่ว่าขอก่อนที่เราจะจบใน EP นี้นะครับขออนุญาตเป็นตัวสุดท้ายสำหรับในเรื่องของการที่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการที่เราจะมีความไม่สมดุลในเรื่องของจุลินทรีย์นั่นคือเรื่องของการได้รับสารพิษครับทุกวันนี้นะครับเราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสารพิษโดยรอบตัวเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวก heavy metal นะครับหรือว่าพวกโลหะหนักทั้งหลายนะครับหรือว่าพวกที่เป็นสารที่เป็นพวก xenoestrogen นะฮะเช่นพวกพลาสติกพวกโฟมต่างๆเหล่านี้นะครับเวลาที่เราได้รับสารเหล่านี้เข้าไปมากๆเนี่ยมันไปทำให้เกิดความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ด้วยเช่นเดียวกันเราพบว่าในกลุ่มคนนะครับที่มีการได้รับพวก โลหะหนักทั้งหลายเหล่านี้ก็ดีหรือว่าพวกที่เป็นซีโนเอสโตรเจนจะทำให้เกิดเรื่องของการไม่สมดุลในส่วนของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้แล้วก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของสมดุลจุลินทรีย์และสมดุลในส่วนของฮอร์โมนในร่างกายตามมาด้วยเช่นเดียวกันครับ